สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวานี้ เป็นวันดี เป็นวันที่ฟ้าเปิด ใครที่อยากรับทรัพย์ก่อนสิ้นปีให้ทำวันนี้นะคะ ให้จุดธูป 36 ดอกกลางแจ้ง น้ำ1แก้ว ให้พูดชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด และกล่าวว่า ลูกขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดาทั้งหลาย ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ครูบาอาจารย์ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ผีบ้านผีเรือนที่ลูกได้อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดทางในการดำรงชีวิตของลูก ให้มั่งมีเงินทอง มีทรัพย์สมบัติ มีโชคลาภ ค้าขายดี จะทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ขอให้มั่งมีทรัพย์ในทางโลก และทางธรรม จะทำสิ่งใดขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ ช่วยปัดเป่าอุปสรรคกีดขวาง ปราศจากการเบียดเบียนทั้งปวง ขอให้ลูกมีอำนาจ วาสนา บารมี เป็นที่รักของผู้คน ขอกุศลติดตัวหนุนนำค้ำจุน ศัตรูที่คิดร้าย คิดไม่ดีทั้งหลาย ขอให้แพ้ภัยตัวเองในเร็ววันด้วยเถิด สาธุ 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 พอกล่าวเสร็จแล้ว ห้ามปักธูปลงดินโดยตรงนะคะ เพราะการปักธูปลงดินโดยตรง คือเป็นการทิ่มหัวแม่พระธรณี ให้ปักลงในกระถางเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วให้เทน้ำลงดินค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ